โรงเรียนบ้านหนองโนอีดำ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต1เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยในปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนจำนวน 133 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 15 คน โรงเรียนบ้านหนองโนอีดำได้มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ควบคู่กับการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะของผู้เรียนตามบริบทของชุมชน ทั้งนี้ยังมุ่งส่งเสริมให้ผู้เรียนมีพัฒนาการในทุกๆด้าน ได้แก่ด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โดยในปีการศึกษาที่ผ่านมา มีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ การดำเนินกิจกรรมเพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมนำไปสู่การบูรณาการในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ ซึ่งจากผลการดำเนินงานในปีที่ผ่านมา ผู้เรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม100%กิจกรรมไหว้พระสวดมนต์ประจำสัปดาห์ และกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา มีจุดมุ่งหมายเพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน อีกทั้งเป็นการส่งเสริมพุทธศาสนาตามภาระหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนที่ดี และมีการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งเสริมการคัดแยกขยะในโรงเรียน และร่วมกับชุมชนในการรณรงค์การคัดแยกขยะ การนำขยะมาใช้ซ้ำ และการนำขยะมารีไซเคิล เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรับผิดชอบร่วมกัน ในการรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน จากการดำเนินกิจกรรมเพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมดังกล่าว ส่งผลให้มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ของผู้เรียนอยู่ในระดับดีเยี่ยม 85% และในระดับดี 15% นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้มีการดำเนินกิจกรรมเพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้ส่งเสริมอาหารกลางวันมาอย่างต่อเนื่อง โดยในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนได้จัดให้มีแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพ และนำผลผลิตจากการดำเนินกิจกรรม มาสนับสนุนการดำเนินโครงการอาหารกลางวัน ได้แก่ การดำเนินกิจกรรมเลี้ยงไก่ไข่ การดำเนินกิจกรรมปลูกผักสวนครัว และการดำเนินกิจกรรมเพาะเห็ดนางฟ้า โดยโรงเรียนได้มีการบริหารจัดการผลผลิตจากกิจกรรมดังกล่าว โดยการจำหน่ายให้แก่แม่ครัว ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด เพื่อส่งเสริมให้แม่ครัวนำผลผลิตทางการเกษตร มาประกอบอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้รับประทานอาหารครบ 5 หมู่ และถูกต้องตามหลักโภชนาการ ทั้งนี้โรงเรียนยังได้ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองโน ในการติดตามพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในปีการศึกษา 2565 พบว่านักเรียนมีพัฒนาการด้านร่างกายเจริญเติบโต และมีพัฒนาการเหมาะสมตามวัย 98% ซึ่งโรงเรียนยังคงมุ่งหวังที่จะพัฒนาการศึกษา ควบคู่ไปกับพัฒนาทักษะในทุกๆด้าน และส่งเสริมให้นักเรียนมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคมในทุกด้าน โดยการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวอย่างต่อเนื่องในปีการศึกษาต่อไป